สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะเรามาติดตามกันต่อนะฮะ กับบ่อ เปิดใหม่ครับสูบน้ำแห้งไปแล้วเต็มอีกเหมือนเดิมครับต้องขยันสูบหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มตักดินขึ้นดั้มเลยนะ ใช้วิธีผสมเอาครับ เปียกมั่งแห้งมั่งครับ พอได้คลุกเคล้ากันไป เอาแต่แห้งๆไปอย่างเดียว ดินเปียกนี่ก็ตายเลย ไม่รู้จะไปไหนครับก็เลยต้องใช้วิธีผสมเอา มาดูครับ โอ้ ทาง สบายครับวิ่งสบายเลยฮะไม่มีหนืดไม่มีอะไรเลย ไปเรื่อยๆเอาครับ นู่นครับวิ่งออกไปฮะ ไม่มีแป๊ดไม่มีหนืดครับค่อยๆออกไปเรื่อยครับเหยียบไปเรื่อย แน่นดีฮะทาง อ่ะ ออกไปได้สบายฮะ ประมาณแค่ ไม่ถึงร้อยเมตรนะก็ถึงถนนแล้ว จากบ่อออกไปถนนใหญ่เนี่ยประมาณร้อยเมตรครับ วันนี้หกล้อดั้มเราก็ วิ่งกันอยู่ห้าคันครับอีกคันยังไม่มาเลย มัวแต่เกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จเลยฮะ เกี่ยวเสร็จแล้วว่างั้น กำลังจะตากครับ ตากข้าว นี่ ต้องขุดแบบนี้นะครับ ขุดให้ห่างตัวเอง อย่าขุดชิดกับตัวเองครับให้มันลาดๆหน่อย เพราะอะไรเพราะป้องกันดินพังฮะ ต้องการรถยืนครับเดี๋ยวเจ้าเจ้าคันยาวจะสไลด์ลงมาข้างล่างเดี๋ยวจะซวย <laughs> เนี่ยต้องดึงเอาดึงตักแบบดึง slope slope เอาฮะ เดี๋ยวเราจะล้วงตรงนี้ใหม่นะ กะว่าเอาให้ลึกกว่าระดับที่เจ้าของเขาต้องการครับเพื่อว่า เวลาน้ำมันซึมมาจะไหลมาลงอยู่ตรงนี้หมดเลยจะได้สูบแห้งเลยฮะไหลมาเลย ให้มันลึกเลยนะตรงเนี้ย สมมุติว่าเขาเอาสามเมตรเราก็ขุดตรงนี้สักสี่เมตรครับ เอาไว้สำหรับวางสูบครับ ตรงนี้นะ โอ้นี่ถ้าแห้งหมดนี่ รับรองครับ ไม่พอกันแน่ ดินสวยๆขนาดนี้ ถ้าไม่มีน้ำซึมนะ โอ้ สุดยอดเลยฮะดินไม่มีที่ติเลย นี่ตักผสมเอาไปเลยฮะ เปียกมั่งแห้งมั่งฮะ นี่ แห้งมั่งเปียกมั่งครับเอาผสมไปเลย เพียวๆไม่ได้ครับเดี๋ยวเมาเดี๋ยวหนัก หนักเหมือนกันนะ ดูใส่อย่างนี้แต่หนักนะฮะพอดีมันเปียก อืม ใส่ถ้าดินแห้งๆนี่ใส่ไม่กี่ตักหรอกมันจะพูนขึ้นมาแต่นี่มันดินเปียก อืม ตักผสมไปเลยคลุกเคล้าไปเลย ปลายหัวกะโหลกหัวหน้าแม็กก็ยกขึ้นมาแล้วครับ แต่คุนี่ กระแปงนี่ยังจมอยู่ในน้ำอยู่เลย เอาไว้ใส่ปลายท่อครับไม่งั้นดูดหมด ทรายเซยดูดเข้าไปหัวกะโหลกพังหมดเลยฮะ
แต่ให้ไปจับต่อจับหยังมันไม่พอ
ระวังนะ อย่ากระแปงแตกหมด
เด็กน้อยมันเรียนอยู่มมหาโมโหโมโหกำลังแห้ง มันจับไป
บ่อลูกนี้ประมาณงานหนึ่งนะฮะ ประมาณงานหนึ่ง ก็ถ้าวิ่งคล่องๆนี่ น่าจะไม่เกินสามวันครับ สามวันน่าจะเสร็จบ่อลูกนี้ น่าจะไม่เกินสามวันนะ
บ่ได้ติดต่อโทรศัพท์เสีย
แล้วจะเอื้อมถึงไหมครับลูกพี่ นี่นู่นครับ ที่เปียกก็มีที่แห้งก็มีฮะเอาผสมไปเลย น้ำนะสูบแห้งไปแล้วรอบนึงนะฮะ นี่ซึมมาอีกแล้ว เอามีปัญญาซึมผมก็มีปัญญาสูบเหมือนกันแหละ โอ้แต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี สมบัตินะ จะมีลูกรังอยู่นะตรงนี้อ่าดินแปลกเนาะ พื้นที่เดียวกันแต่ตรงเนี้ยไม่มีฮะตรงที่วางท่อสูบน้ำขึ้นไม่มีลูกรังฮะ แต่ตรงนี้ผมมองดูเหมือนมีหินฮะ เออแปลกดีเหมือนกันพื้นที่เดียวกันแต่ดินคนละแบบ เนี่ยต้องใช้วิธีเนี้ย ถ้ายืนตัก ขอบขอบนี่ มีสิทธิ์ หน้าขมำได้ครับเจ้ากันยาว ต้องดึงให้ห่างจากตัวฮะ ยืนตักชิดๆตักแบบล้วงลึกๆเลยไม่ได้นะ ต้องอาศัยวิธีนี้แหละ สามเมตร สำหรับเจ้ากันยาวนี่สบายครับแขนถึงอยู่แล้ว เอื้อมถึงอยู่แล้ว เสียดายน้ำไม่น่าออกเลยอะไม่งั้น เจ้าของเอาสามเมตรนี่ผมจะล้วงให้สี่เมตรเลย หน้านี่มันหนาผสมได้สบายเลยอย่างเงี้ย อ่ะ นี่เอามาโรยอะ ตักมากองไว้เปียกๆอ้าวจะไปไหนอะ จะลงไปเล่นน้ำเลย อ๋อเอาคุครับเอากระแปงเออเออเออ เอื้อมถึงไหมเอื้อมถึงไหม อ่ะ ล้างหน่อย เรานึกว่าอยากจะลงไปหาปลา มันไม่มีนะปลานะ <laughs> บ่อไม้อย่างเงี้ย เปิดไปก่อนครับเนี่ยแหละใช้วิธีนี้เอาครับแต่ก็จะเปลืองน้ำมันหน่อยนะ แต่ดินเราก็จะขายได้หมดถ้าทำแบบนี้ ยอมเสียน้ำมันสักหน่อยฮะแต่ดินเราก็จะขายได้หมดถ้าใช้ผสมเอาฮะ
คุยกันเออคุยกันแบ่งทางครับทางนี่
นี่นี่ข้างล่าง
เป็นของ
เหมือนสมองเลยดินสมองเลยเนี่ย
ต้นต้นต้นตัวนี้เป็นผมมัน มันเป็น ครับ ตอนนี้ทางนี้เขา บอกว่า ก็มือนั่นแหละเขาเหลือก็ คือคือมันเป็น เวลาเป็นเป็นต้องเล็กอยู่ ก็
จะเอาตรงไหนเนาะ ที่จะวางท่อฮะ สงสัยจะเอาตรงนั้นแน่นอนเลย ผมกลัวจริงๆครับกลัวดินมันจะสไลด์ แต่ถ้าสไลด์มันน่าจะสไลด์ต้องนานแล้วนะตรงที่ชักร่องเนี่ยยังไม่มีรอยสไลด์เลย โอ้ อ่ะสงสัยจะเอาตรงนี้แหละฮะ เป็นที่วางที่สูบน้ำครับ อืม อืม เอาไว้สำหรับ วางที่สูบน้ำครับ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ